แต่อย่างที่บอกผู้ชมนะครับว่าเห็นรักกันแบบเนี้ยมันมีเรื่องทะเลาะกันด้วยเหรอ
จะเรียกว่า งอนกันมากกว่า
เรื่องอะไรอะจอย
นิดหน่อยก็เรื่องไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ไม่นิดมั้งได้ข่าวว่าร้องไห้ด้วย
ก็ร้องอะโมโห
เรื่องอะไรอะเรื่องอะไรจอย
<laughs> ไม่ได้ร้องมากแต่ว่า
เรื่องอะไรครับ
เรื่องไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยวกันเนี่ยแหละไปกันทั้งบ้านเลยแล้วแบบตอนนี้เราก็อยากตื่นเช้าเนาะไปถ่ายรูป <laughs> คือไปทะเลกันอ่ะ3
ใครเที่ยว แล้ว
วันแล้วอ่ะไม่ได้ถ่ายรูปตอนเช้าตอนกลางวันเลยถ่ายแต่ตอนกลางคืนแบบมืดๆคือไปทะเลมืดทุกวันทั้งที่เราไปอยู่ตั้ง3 วัน
คือปีเตอร์เป็นคนไม่ตื่นเช้า
คือไม่มีลูก
ปีเตอร์เป็นคนตื่นเช้าไหม
<laughs> เขาไม่อยากตื่น
อ๋อ
เขาก็จะนอนเราก็บอกว่าเอาแต่เพื่อนน่ะนัดกันแล้วนะว่าเดี๋ยวตี 5เนาะเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ตีห้า
นี่เห็นไหมเห็นไหม
แต่ว่ากว่าจะออกใช่ไหมกว่าจะแต่งตัวอะไรเงี้ยมันก็7 โมงเกือบ8 โมงแล้วตอนนี้แดดออกแล้วเราก็บอกว่า
รู้แล้วตอนไหน